แต่ถ้าเป็นแถวเฮานี่ครับเฮาเอาไปเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ครับ นี่ เป็นตาเสียดายครับพวกซากปรักหักพัง โอ้ เขาเจ้าที่จริงเป็นของหน่วยงานของรัฐได้นี่เขาเจ้าคือบ่ซ่อมแซม ตามนะ เฮือนี่เป็นเฮือจริงๆบ่ที่สามารถแบบขี่ได้ตะกี้ตะเก้าบ่ พาทุกคนเลาะบรรยากาศข้างทางที่เฮากำลังสิเดินทางขึ้นไป เมืองนากายนะครับ ทุกคน มาเบิ่งป่าเขาของพี่น้องชาวลาวครับ เฮามาเบิ่งเห็นกับตาแล้วนี่ ป่าไม้เขาเจ้ายังอุดมสมบูรณ์หลายครับ ทุกคน แต่รับไปเลยในลาวนะ การขับรถมาให้ระวังว่า ครับทุกคนตอนนี้เฮาเลย เขื่อนน้ำเทินขึ้นมาแล้วเนาะ กำลังสิเดินทางขึ้นสู่เมืองนากายนะครับ ทุกคน เฮาเลยเขื่อนไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ทุกคนก็สิมาเจอ เขตป้ายบอก ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่เมืองนากายนะครับ แขวงคำม่วน ขึ้นมาก็สิเจอบรรยากาศนี้เลยครับ อันนี้สิเป็นสถานที่ เขาเจ้าเผาผีเนาะหรือว่า เผาศพของคนในเมืองหรือว่าหมู่บ้านที่ก่อนสิฮอดเมืองนากายนะครับ ทุกคน นี่คือน่าจะเป็น ปราสาทเลาะบ้าน อยู่ทางออกบ้านนะครับ ก่อนเข้าเมืองนากายกับเบิ่งบรรยากาศไปครับ ทุกคนว่า พื้นที่ของ ปราสาท พี่น้องชาวลาวกับ คนไทยนะครับเนาะ แตกต่างกันส่ำใดอยู่เมืองไทยเฮาเขาเจ้าก็ เริ่มเจริญขึ้นแล้วนะครับเนาะเกี่ยวกับการ เผาผีเผาหยังเนาะแต่ที่นี่ก็ยังแบบอยู่แบบ ดั้งเดิมดั้งเดิมอยู่ครับทุกคน นี่ครับ ก็อยู่เหมาะๆแม่ๆข้างทางคือกันครับเพราะว่า อาจจะ อยู่ในวัดก็อาจจะหลายนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศของวิถีชีวิตของ พี่น้องชาวเมืองนากายอีกบรรยากาศหนึ่งครับก่อนที่สิเดินทางเข้าสู่เมืองนากายนะครับ ตอนนี้เราอยู่เมืองนากายนะครับเดี๋ยวเรากำลังเดินทางออกไปเบิ่ง บรรยากาศเฮือใหญ่นะครับเนาะเป็นเฮือที่ ตะกี้ตะเก้าเขาเจ้าเป็นเฮือไม้ขนาดใหญ่ ครับ รู้แต่จะได้ของว่าเขาคิดว่ามาสัมปทานเฮ็ดเอาบ่ ล่าง น้ำเทินเมืองนากายครับทุกคนเป็นแหล่งน้ำที่ ตั้งอยู่ในภูเขาสูงสุดของเมืองนากายของในสปป.ลาวนะครับเนาะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ยอดภูเขาและก็มีแม่น้ำเทินขนาดใหญ่ขนาดกว้างนะครับ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนี่ครับทุกคน เป็นน้ำที่อยู่จุดสูงสุดของเมืองนะครับทุกคนในสปป.ลาวนี่ คือเมืองนี้แหละครับที่มีลำน้ำใหญ่แล้วเฮาสิพาเข้าชมบรรยากาศ เหือใหญ่นะครับเนาะ เฮือนี่เป็นเฮือท่องเที่ยวหรือว่าเป็นเฮือของทางราชการก็เจ้า จัดเป็นสำหรับนายใหญ่นายโตตะกี้นะครับคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ระบบการท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ ถดถอยไปเนาะก็เลยกลายเป็นเฮือห้างครับทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเข้ามาชมบรรยากาศ ห้ามเข้า ในหัวเด็ดขาดเฮา เข้ากลางหัวพี่ละ นี่ครับทุกคน ป่าเขาแล้วน้องไผ่เขาเจ้ายัง สวยสดงดงามเสมอ แต่ก่อนสถานที่นี้ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองนากายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่า น่าจะ ห้างไปซะแล้วครับทุกคนเบิ่งน่าเสียดายเนาะ มีคนบ้องถึง โอ้ แม่น นี่ครับทุกคน เป็นเฮือขนาดใหญ่เลยครับเฮ็ดด้วยไม้นะครับทุกคน แต่เสียดายนะครับบรรยากาศมันห้างกระเจ้าบ่อนั่นแต่ถ้าเป็นแถวเฮานี่ครับเฮาเอาไปเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ครับ นี่ เป็นตาเสียดายครับพวกซากปรักหักพัง โอ้ ข้าเจ้าที่จริงเป็นของหน่วยงานของรัฐได้นี่ข้าเจ้าคือบ่ซ่อมแซม เป็นตาเสียดายพังไปหน้านี่โอ้เรียบร้อยเลยครับ กู้คืนบ่ได้ มันจะมีพวก อาจจะเป็นพวกวัยรุ่นหรืออะไรนี่ พังลงมาเนี่ย
จริงที่จริงถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่เช่าเป็นร้านกาแฟร้าน
โอ้ยเซาเป็นร้านกาแฟทางเฮาร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็จบเลยแหละ
คาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ครับทุกคนอลังการใหญ่รีโซนไม้เนาะ
ก็มีเสียงคน
เป็นไม้ทั้งแท่งเลยครับทุกคน แต่ว่าลมแห้งครับมาช่วงใดก็อย่า ขึ้นมาในน้ำเทินจุดนี้ครับเพราะว่ายามฝนยามร้อนยามหนาว ลมสิแห้งอยู่ตลอดคืนนี้ครับคลื่นกับสิแห้งน้ำเทินเนาะเพราะว่ามันเป็นจุดที่สูงสุดและทำให้ ลมนะครับ แล่นผ่านอยู่ตลอดเวลาครับเมืองนี้นะครับ เมืองนี้คือความร้อนที่บ่ค่อยมีนะครับทุกคนทุกฤดูนะครับ เพราะว่าที่มีลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศโอ้อ่อนซอนเรือพี่น้องเอ้ย โอ้ยใส่ท้ายรถเมื่อ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสบ หรือว่าข้าเจ้า พยายามสิลื้อมันบ่นะครับเพราะว่าเราเห็นเศษปลักหักพัง สบายดีผู้สาว เฮือเจ้าบ่นี่ อ๋อมาลิ้นบ่ อ๋อ ขึ้นไปเล่นได้บ่นี่ อ๋อนะครับ โอ้แต่เสียดายครับอ๋ออันนี้น่าจะเป็นพวกที่มันผุมันพังแล้วข้าเจ้าหรือว่าเจ้าหน้าที่ข้าเจ้าเนาะ พยายามเก็บไว้นะครับทุกคน เป็นไม้ล้วนๆนะครับนะแต่เสียดาย
เองได้ก็บ่ว่ากัน แอนผมยังไม่ส่ง เอาเมื่อแรงนี่แหละ
เรือนี่นะน่าจะเป็น เรือบ้าวทำนะ เรือนี่เป็นเรือจริงๆบ่ที่สามารถแบบขี่ได้ตะกี้ตะเก้าบ่
ขี่ได้ด้วยบ่
หรือว่าเขาเฮ็ดทรงคล้ายๆเรือซื่อๆบ่หรือแนวใดเนาะ
ยัน
มันน่าจะขี่ได้เนาะ
นั่น
เพราะมีใบพัดตะกี้ตะเก้าเนาะ แต่เดี๋ยวนี้คือสิบ่ได้แล้ว ขึ้นนี่บ่ฮะ โอ้เดี๋ยวเฮาขึ้น
ขึ้นนี่ก็ได้ เบิ่งข้างเทิงกว่า พอดีเฮามาเจอ วัยรุ่นเมืองนากายนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิหาหม่องกินข้าวกินน้ำอยู่ นี่ครับทุกคน โอ้บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ เห็ดผับเห็ดบาร์อันนี้น่าจะเป็น ผับเป็นบาร์หรือว่าเป็นร้านอาหารตะกี้ตะเก้าเนาะ บรรยากาศสั้นสองสั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นทางเทิงนะครับเนาะ แต่เป็นตาสีดาย เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่บำรุงรักษาเนาะ โอ้ เป็นซานจุดชมวิว แต่ว่าสภาพมัน สวยสุดงดงามครับแต่ถ้าสภาพมันยังใช้ได้คือตะกี้เก่าเนาะ จะมีนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาใช้บริการ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมีแต่บ่มีห้องพักดอกแบบนี้แต่จะเป็นพวก ศูนย์อาหารอย่างเดียว เดี๋ยวเฮาสิ อันเต้าง้อยเฮาสิมาหาสัมปทาน เฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับทุกคน ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ช้างให้ไผ่
มาเจอผู้สาวแต่ว่าคือสิบ่มีหยังกินแล้วเนาะแถวนี้เนาะ
มีอะไร
อยู่บ้านใดน้อง
ยาสมา
บ้านนี้บ่
บ่นากาย
โอ้อยู่นากายแต่บ่แม่นบ้าน
บ่มันอุดมสุข
โอ้เส้นไป บ้านท่าล่างอยู่บ่
โดย
อ๋อมาเหิงหรือยังนี่นานหรือบ่
ประมาณ30 นาที
อ๋อแล้วสิไปไสต่อบัดนี้
สิเมื่อ
อ๋อ
มีร้านตำบักหุ่ง
แถวนี่สุมาจะกินร้านตำหุ่งพาไปกินตำหุ่งได้บ่พอดีเลยนี่
ได้อยู่
สุมาบ่จักหาน่ะนะว่ามันอยู่หม้องใดมีบ่
มีบ่ได้
หรือว่าแถวบ้านสุเจ้ามีบ่
อยู่บ้าน
พวกร้านลาบร้านก้อยพวกตำหุ่งมันนี่นะปิ้งไก่มันนี่นะ
มี
พอมีเนาะโอ้เดี๋ยวจักหน่อยสิให้น้องๆพาไป อาศัยข้าเจ้าคนในพื้นที่ของเมืองนากายครับเนาะบ้านอุดมสุข ถ้าเด็กกินข้าวเรามาย่างแล้วว่ะไปกินข้าวพร้อมไว้เนาะ
โดย
บรรยากาศ นี่ครับโอ้บรรยากาศบ่สะออนยังครับทุกคนเฮาสะออนไม้เนาะ เพราะว่าเฮือลำนี้นี่เขาเจ้าใส่ไม้ล้วนๆเลยครับ เป็นขนาดใหญ่โอ้โถงดีครับทุกคน อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็น จุดตั้งไอ้เครื่องเสียงหรือว่าอาจจะเป็นพวก เปิดเพลงพวกคาราโอเกะนะครับทุกคน
ว้าวสุดยอด อันนี้คือบรรยากาศชั้นสองนะครับ ทั้งหมดเรือลำนี้นะครับที่เป็นทั้งหมดก็คือ3ชั้น นะครับทุกคน จุดนี้มองกัปตันเรือบ่เดี๋ยววะ โอ้ยันแม่นอยู่ จุดนี้มองเป็นมองบังคับเรือนะครับคนนี้ นะครับ เป็นห้องกัปตันเรือ นี่ครับพานักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยว ช่วงที่เรือ สภาพดีแล้วก็ สามารถขับเคลื่อนหรือว่าขี่ได้นี่เรือลำนี้น่าจะอยู่ในน้ำ แล้วก็สามารถพานักท่องเที่ยวที่มาขึ้นเรือลำนี้นะครับล่องน้ำเทินได้สบายเลยครับทุกคน นี่ครับ
ข้าคือ มังกี้เดลู
โอ้เรือลำนี้
เจ้าขึ้นมาทำอะไรในเรือของข้า
มี3ชั้นครับทุกคน
เจ้าขึ้นมาทำอะไรในเรือของข้า
นี่ครับ
ข้าคือกัปตันมังกี้เดลู
โอ้ได้ทีเลยกัปตันมังกี้
เจ้าขึ้นมาทำอะไรในเรือของข้า
โอ้ <laughs> แจ็คสเปโร่ โอ้สุดยอดบรรยากาศครับ
กินแต่มันคง
โอ้
สาวเล่นนี่
ยอมเลย
เป็นแต่หัวเล่นบ้าย่านเลย
โอ้ยนี่มันโมเมนต์ชั้น3ครับ แต่ก็น่าจะเป็นชั้น3น่าจะขึ้นได้อยู่หรอก
เราพื้นออกนะ
เข้าพื้นออกโอ้ มันบุลุบุวะ โอ้นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหอคอยครับทุกคน ลุ ลงพุ่นระเบิงเอาละ ครับตอนนี้ครับเสือเก่ง The Story นะครับ ยืนอยู่มุมสูงสุดของ เรือที่ประจำอยู่น้ำเทินเมืองนากาย นี่คือหลังคาเรือ แต่ก่อนสิเป็นพื้นไม้ครับนี่เบื้องแล้วที่ปู อยู่นี่แล้วให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมมา แจ็คสเปโร่ โอ้เราสามารถย่างมาได้นี่ ชมบรรยากาศ ฝั่งนี้สิเป็นติดเขตเวียดนามนะครับเลยภูเขาขึ้นไปนี่ นะครับ เป็นเขตประเทศเวียดนามครับ ฝั่งพุ่นกันเลยลงไป เมืองลักซาวครับผมเมืองคำเกิดเมืองลักซาวขึ้นไปบริคำไซครับทุกคน สุดยอดเลยครับทุกคนบรรยากาศ
เขาบอกว่าเอาแม่เอาเมื่อผิดร้านกาแฟย่านผมมีปัญญาเอาเมื่อ มาเล่นก็บ่เล่นซื้อๆพังน้ำไปรุ่นเลย
เออ
เงี้ยวเฉพาะเป็นเงี้ยวพังของ
อีดื้อคือเฮาแหล้วเฮ้ย
ตันแล้ว โอ้โห
ฮะ โอ้ห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำ โอ้นี่ห้องโคง ลงทางใดเฮ้ย
ทางผู้เดียวมันมีทางลง ทางผู้เดียวทางลง ทางนี้ผมมีนะ
โอ้ เรายังไม่เคยเข้ามาทางไหน โอ้มากับเซตโจรวัยรุ่นเท่านั้นแหละแบบนี้ นะครับ กระจกกระเจิกแตกหมด โอ้น่าจะเป็นห้องพัก หรือว่า ห้องวีป่ะ แต่เสียดายครับทุกคนเป็นตาเสียดายเหือเป็นตาเสียดายเหือเป็นตาเสียดายไม้ เนาะ แต่ก่อนเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังครับทุกคน โอ้ตกลงนี่ ข้างล่างก็มีห้องลับอีก แต่เสียดายครับเอาเลาะชมบรรยากาศมาแล้วเนาะเรือ ลำบักใหญ่ครับ ที่สร้างด้วยไม้ล้วนๆครับ ทุกคน ที่เคยเป็นสถานที่ดื่มที่กินเนาะเป็น จุดที่นักท่องเที่ยวเขาเจ้ามานะครับ แต่ตอนนี้ก็ เริ่มห้างกันแล้วครับ ทุกคนใช้การบ่ได้แล้วเนาะ ก็รอโอกาสหน้าที่จะมีการพัฒนาหรือว่า ก่อสร้าง ปรับปรุงให้เป็นจุดที่ท่องเที่ยวชื่อดังคือตะกี้ตะเก่าอีกจุดหนึ่งครับทุกคน เอาขออนุญาตปิดคลิปบรรยากาศของเมืองนากายไว้สำนี้สก่อนนะครับ ทุกคน จุดท่องเที่ยวจุดเรือสำราญหรือว่าเรือใหญ่ ประจำเมืองนากายครับทุกคน ขอบคุณมากสวัสดีครับ